นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนันติธัมโมสกจังโสตโพติณบัดนี้ อาตมาภาพจะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา เป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ในพระพุทธศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาอันเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้ก็เป็นที่ทราบกันได้ดีอยู่แล้วว่าปรารภมาฆบูชา เป็นธรรมเทศนาเนื่องในวันที่ระลึก แก่ วันเพ็ญมาฆบูชา ซึ่งมีความสำคัญว่าเป็นวันที่ทรงแสดงหลักธรรมะ สรุปใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนาลงให้สั้น ให้เป็นหลักสำหรับยึดถือปฏิบัติกันในหมู่พุทธบริษัทของเรา แสดงในวัน นี้ก็เป็น เหตุการณ์พิเศษ นั่นคือวันที่ พระอรหันต์ทั้งหลายประชุมกัน ในจำนวนที่มากเป็นพิเศษในลักษณะที่มิได้นัดหมายกัน ในลักษณะที่ว่าล้วนแต่เป็นพระอรหันต์เอหิภิกขุปสัมปทา เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ หลายอย่างหลายประการ เรียกว่ามีเพียงครั้งเดียว ในพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าวันพระสงฆ์องค์อรหันต์ได้ถูกสถาปนาขึ้นมาแล้วในโลก เรียกได้ว่า เป็นวันที่ระลึก แก่พระสงฆ์ วันวิสาขบูชาเป็นวันที่ระลึกแก่ พระพุทธองค์โดยตรง คือเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับพระองค์โดยตรง วันอาสาฬหบูชา เป็นวันเกี่ยวกับเหตุการณ์ ของการแสดงธรรม ที่เป็นหลัก เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นธรรมสำคัญเป็นหลักเรื่องการดับทุกข์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จึงถือว่าเป็นวันพระธรรม คือเป็นวันที่พระธรรมได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วเป็นครั้งแรกในโลก ในโลกแห่งความมืดมนมืดมิดไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนกัน พระองค์ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แสดงหนทางแห่งความดับทุกข์โดยตรง และเป็นพิเศษเฉพาะอย่างยิ่ง ของ พุทธศาสนา ครั้นพระสงฆ์มีมากขึ้นถึงเวลาสำคัญโอกาสหนึ่ง เกิดการประชุมสงฆ์ทรงแสดงหลักปฏิบัติทั่วไปเรียกว่าหลักปฏิบัติทั่วไป แก่ที่ประชุมนั้น เป็นการประดิษฐานคณะสงฆ์ อย่างมั่นคงลงไปในโลก นี่เรียกว่าสถาปนา สมาคมสงฆ์ จึงจัดว่าเป็นวันพระสงฆ์ เราจึงมีวันครบทั้งสาม รัตนะ วันพระพุทธคือวันวิสาขบูชา วันพระธรรมคือวันอาสาฬหบูชา วันพระสงฆ์คือวันมาฆบูชาเช่นวันนี้ ทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ถึงเหตุการณ์อันนี้เพื่อเป็นการบูชา เหตุการณ์นั้นมี ในโอกาสนั้นๆวันนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันของพระสงฆ์ ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลักธรรมะ สำหรับจะใช้ได้ ทุกคน และมีความ หมาย อย่างยิ่งซึ่งจะต้องทราบ กันไว้ ให้แน่นอนให้ชัดเจน ไม่ปนเปกับลัทธิอื่น คอยฟังให้ดีตรงที่ว่าไม่ปนเปกับลัทธิอื่น ถ้าเข้าใจไม่ได้หรือเข้าใจไม่ดี ก็จะเข้าใจผิด ทำให้หลักการปฏิบัติปนเป กันกับลัทธิอื่น ที่พูดอย่างนี้หมายความถึงอะไร หมายความถึงข้อที่ว่าในหลักโอวาทปาติโมกข์นั้น ไม่ สอนหรือไม่ยอม ให้การประพฤติ การกระทำของเราไปสิ้นสุดลงเพียงแค่ทำความดี ศาสนาอื่นลัทธิอื่นก็สอน ส่วนมากก็ยุติลงแค่ทำความดี ทำความดีสูงสุด แล้วก็ยุติก็จบเรื่องกัน แต่พุทธศาสนาสอนมากกว่านั้น คือสอนให้มีจิตใจ ไม่ยึดติดอยู่ในความดี เรียกว่าเหนือชั่วเหนือดีนี่ฟังให้ดีๆกลัวว่าท่านทั้งหลายจะกำลังประพฤติปฏิบัติผิด อยู่ผิดกันอยู่ต่อหลักการอันนี้ ข้อที่หนึ่งว่าไม่ทำชั่ว ทั้งปวงสัพพปาปัสสะอกรณังไม่ทำชั่วทุกอย่าง ข้อที่สองว่ากุศลสูปสัมปทาทำความดีถึงพร้อม ข้อที่สามว่าสจิตตปริโยทปนังทำจิตให้ขาวรอบ ทำไมเล่าว่าเมื่อทำดีถึงพร้อมครบถ้วนแล้ว ทำไมยังจะต้องทำจิตให้ขาวรอบเล่า นั่นแหละเป็นใจความสำคัญ กลัวว่าจะติดตันกันอยู่เพียงแค่ว่าทำความดีแล้วก็จิตใจมันไม่ขาวรอบ ไม่ขาวรอบเพราะเหตุอะไร ไม่ขาวรอบก็เพราะเหตุว่า มันบ้าดี มันหลงดี มันเมาดี แล้วมันก็อวดดี เรื่องก็จบกัน ถ้ามันถึงขนาดหลงดีบ้าดีเมาดีอวดดี อย่างนี้เรียกว่าจิตไม่ขาวรอบ ทำดีถึงที่สุดแล้วจิตไม่ต้องบ้าดีเมาดีหลงดีหรืออวดดี มีจิตอยู่เหนืออิทธิพลของความดีเหนือความหมายของความดีเหนือคุณค่าของความดีก็คือไม่ยึดมั่นในความดี ให้หนัก อยู่ในจิตในวิญญาณ เหมือนอย่างคนที่บ้าดีเมาดีอวดดี นี่คือใจความสำคัญ ที่ต้องการจะเตือน กันไว้ให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้ง ทุกศาสนาสอนให้ทำดี นั่นถูกแล้วถูกแล้ว แต่พระพุทธศาสนาสอนเลยไปกว่านั้น คือให้มีจิตใจบริสุทธิ์เหนือ ความ หมายหรืออิทธิพลของความดี ข้อนี้จะรู้ได้ต่อเมื่อได้สังเกตดูว่าไอ้คนบ้าดีเมาดีหลงดีนั่นมันเป็นอย่างไร มันเป็นบ้าชนิดหนึ่งใช่หรือไม่ เราจะต้องทำดีชนิดที่ว่าไม่บ้าดีไม่หลงดีไม่เมาดี แล้วไม่อวดดี ความรู้สึกบ้าดีเมาดีหลงดีอวดดีนี่ เป็นสัญชาตญาณ อันหนึ่งด้วย ในบรรดาสัญชาตญาณทั้งหลาย